ตอนนี้ก็มาฮอดมุกดาหารแล้วพี่น้อง เช้าแล้ว กำลังขึ้นของขนของขึ้นรถทัวร์ข้าม ฝั่งลาวพี่น้อง นะรถข้ามประเทศ มุกดาหารสะหวันนะเขต มุกดาหาร ฮอดมุกดาหารแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังสิข้าม ด่าน คนก็ บ่ค่อยหลาย ตอนนี้ก็กำลังขนของขึ้นรถข้ามสะหวันนะเขตมุกดาหารเนาะพุ่นเด้อ พี่น้อง เนี่ย เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลัง เก็บเงินเลยเพิ่นว่า ชั่งชั่งกิโลแล้วก็เก็บเก็บเก็บเอาเงินเนาะ ชั่งกิโลเก็บเอาเงิน เอาของขึ้นรถ ข้ามประเทศ ลาว เบิ่งบรรยากาศรอบๆสถานีมุกดาหารนะพี่น้องเด้อ รอบแรกบ่าวหล้าบ่ได้บ่ได้ข้ามจ้ำพี่น้องมันคนมันเต็ม รอรถรอบสอง คนก็ บรรยากาศ บขสมุกดาหารนะพี่น้อง ช่วงเช้าๆหกโมงครึ่ง คนไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะ เป็นบรรยากาศอยู่ด่านบขสมุกดาหารนะพี่น้องเด้อ รอรถรอบสองรอบแรกบ่าวหล้าขึ้นบ่ทันเนาะพี่น้องรถมันเต็มก่อน มีทั้งคนลาวคนไทยมารอขึ้นรถนะพี่น้อง รถมาแล้วพี่น้องเอ้ยรถมาแล้ว นี่ เนี่ยพี่น้องชาวลาวเราก็มารอขึ้นรถข้าม อ่าสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง มาจากกรุงเทพกรุงไทยบ่ละ มาหางานทำแล้วก็กลับบ้านช่วง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง แต่ว่าช่วงเทศกาลนี่หลายที่สุดแต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยหลายเนาะคนลาวเราสิกลับ ช่วงเทศกาลหลายเนาะสงกรานต์บ่ปีใหม่บ่จั่งซี้เนาะแต่ช่วง นี้ก็กลับไปช่วงเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ได้เงินได้คำแล้วก็กลับไปเยี่ยมเยี่ยมบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่เอาของขึ้นรถนะครับเตรียมข้าม สปป.ลาวพี่น้อง นี่พี่น้องลาวเราก็ มาจากกรุงเทพกรุงไทยก็ อาจสิเมื่อยๆนะพี่น้องเนาะยามมื้อเช้า รอของขึ้นรถก่อนบัดนี้ ได้เงินได้คำก็กลับมายามวงยามบ้าน คนลาวเราก็ได้ ช่วงนี้ก็กลับไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องยามไร่ยามนา ในช่วงเอาของขึ้นรถเนาะพี่น้องเนาะ เอาของขึ้นรถข้ามประเทศลาว เพิ่นก็สิมาชั่งน้ำหนักแล้วก็ ตรวจสอบว่าจักบาทจักบาทเนาะแต่ละถุงเนาะ อ่านี่รถทัวร์ข้ามประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ของบ่าวลาวขึ้นไปแล้วหนึ่งร้อยบาท สามกระสอบน้อย รอของขึ้นรถรอบสุดท้ายแล้วครับ
มันมีคน
รอขึ้นรถข้ามประเทศสปป.ลาว ถนนงาม ข้ามมาแล้วพี่น้องเอ้ยข้ามจาก ปั๊มบัตรมาเรียบร้อยแล้ว ขึ้นรถข้ามประเทศลาวบัดนี้พี่น้อง นี่สาวแรก ข้ามข้ามรถ ข้ามด่านข้ามประเทศลาว บ่าวลาวก็ปั๊มบัตรมาแล้ว
เออสเตย์มา
นั่งรถข้ามลาวแล้วพี่น้องเอ้ย
บุกบอกบอกให้ บอกลูกก็นำ
แม่น้ำโขงแม่น้ำโขง
มา ก็เลยว่า เออ อันที่กำใส่มือหาหมอก็เลยใส่ เออ กูบอกอีกำแล้วไงแต่เพิ่นบอกว่าบางอย่างมันทาได้เพิ่นว่าสิละ ทา เออกูบอกจั่งซี้แล้วแหละ แปลกูไปไม่ ตั้งอันใหม่มาเพิ่นว่ามันทาได้ อืม เพราะว่าเมื่อ